สวัสดีค่ะ คุณครูอำไพ บูญลำพูนะคะ คุณครูอ้วน โรงเรียนเมืองนครราชสีมาค่ะ เดือนนี้นะคะ กันยายน 2564 เป็นเดือนสุดท้ายของการรับราชการนะคะ ก็จะครบวาระในการรับราชการในตำแหน่งนะคะ คุณครูในโรงเรียนเมืองนครราชสีมานะคะ ตลอดระยะเวลาของการปฏิบัติหน้าที่นะคะ ซึ่งมีระยะเวลาถึง 42 ปีในการทำงานนะคะ ปีนี้ถือว่าเป็นปีพิเศษมากนะคะสำหรับผู้เกษียณอายุราชการทุกท่านนะคะ แต่ภายใต้ความพิเศษเนี่ยเราก็มีความยินดี มีความระลึกถึงนะคะ อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ยังอยากที่จะส่งผ่านเจตนารมณ์ที่ดีนะคะ แนวคิดที่ดี อุดมการณ์ที่ดี ส่งผ่านไปยังเพื่อนร่วมวิชาชีพนะคะ รุ่นน้องๆ พี่น้องเพื่อนครูนะคะ รวมถึงท่านผู้บริหารนะคะ ทุกๆท่านที่ได้เคยปฏิบัติราชการร่วมกันมานะคะ ตัวคุณครูอ้วนเองนั้นนะคะ เป็นคนที่มีความโชคดี ถือว่าเป็นคนที่มีความโชคดีมากในเรื่องของการปฏิบัติงานนะคะ เพราะว่าได้รับการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นจากท่านผู้อำนวยการในทุกระดับนะคะ พี่น้องร่วมวิชาชีพ พี่น้องเพื่อนครู ทั้งในสถานศึกษาเดียวกัน แล้วก็สถานศึกษาในเครือข่ายนะคะ ได้รับการสนับสนุน ได้รับกำลังใจนะคะ แล้วก็ความร่วมมือในการทำงานประสบความสำเร็จมาอย่างมากมายนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจ และอยากจะขอบคุณทุกท่านค่ะ ในการให้ความช่วยเหลือ ในการให้การสนับสนุน ให้คุณครูอำไพนะคะ คุณครูอ้วนได้ปฏิบัติหน้าที่มาจนถึงในการครบวาระในการเกษียณอายุราชการของปีนี้นะคะ นอกจากการขอบคุณแล้วก็อยากให้กำลังใจทุกท่านนะคะ ในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ในวงการการศึกษาเราให้มีการพัฒนาต่อไปนะคะ อย่างต่อเนื่องนะคะ ในสถานการณ์ที่มีความไม่ปกตินะคะ ก็เป็นจริงๆแล้วเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้มีการพัฒนางานหลายๆด้าน โดยเฉพาะงานทางด้านเทคโนโลยี การคิดความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น คาดว่านะคะ คาดหวังไว้ว่าในอนาคตนะคะ การศึกษาในโรงเรียนของเรานะคะ ในบ้านเมืองในประเทศของเรานั้นจะมีความเจริญก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไปค่ะ ค่ะ และในโอกาสที่จะครบเกษียณอายุราชการนะคะ ก็ต้องขอกราบขออภัยนะคะ ท่านที่เราเคยทำงานร่วมกันในการทำงานเนี่ยอาจจะมีทั้งนะคะในเรื่องของความไม่สบายใจอยู่บ้างนะคะมีความ การ มีสถานการณ์ที่จะทำให้เราต้องแสดงเหตุผลนะคะซึ่งอาจจะไม่ตรงกันอยู่บ้างนะคะซึ่งแต่ว่าเป้าหมายของการที่ปฏิบัติหน้าที่นั้นก็คือ ความสำเร็จของงานนะคะอันนี้ก็ต้องขอกราบอภัยด้วยสำหรับท่านที่เราอาจจะ เคยกระทบกระทั่งล่วงเกินนะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคณะคุณครูนะคะพี่น้องเพื่อนครูรุ่นต่อๆไปให้มีแรงกายแรงใจมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาการศึกษา ต่อไปนะคะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ท่านเคารพนับถือนะคะได้คุ้มครองท่านและครอบครัวให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
อยากขอบคุณ ที่โลกยังหมุนอยู่ และรับรู้ว่าเธอยังฝัน วันเวลาให้เรานั้นมาพบกัน ผ่านคืนผ่านวัน ผ่านเดือนเป็นเพื่อนคุ้นเคย ฝากความรักความคิดถึงให้เพื่อน อย่าลืมเลือนเพื่อนเอ่ยเคยฟัง อย่าลืมคำพร่ำเตือนที่เคยรำพัน จะแบ่งปัน สร้างสรรค์เพื่อวันที่ดี แม้สองตาจะมองหาดาว แต่สองเท้ายังก้าวติดดิน อยู่ไกลไกล วันใที่เธอได้ยิน บทเพลงนี้ส่งความหวังดีมาด้วย แม้สองตาจะมองหาดาว แต่สองเท้ายังก้าวติดดิน อยู่ใกล้ไกล วันใดที่เธอได้ยิน บทเพลงนี้ส่งความหวังดีมาด้วย แม้สองตาจะมองหาดาว แต่สองเท้ายังก้าวติดดิน อยู่ใกล้ไกล วันใดที่เธอได้ยิน บทเพลงนี้ส่งความหวังดีมาด้วย อยู่ใกล้ไกล วันใดที่เธอได้ยิน อย่าสิ้นหวัง อย่าสิ้นกำลังใจ
Okay. Yeah.
สวัสดีค่ะ คณะท่านผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนเมืองนครราชสีมาทุกท่านนะคะ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งในการจัดงานมุทิตาจิต ให้กับครูเกษียณอายุราชการทั้ง 7 ท่านของโรงเรียนเมืองนครราชสีมานะคะ วันนี้งานสวยงามนะคะ แล้วก็เห็นความตั้งใจของทุกๆฝ่ายนะคะ อยากจะขอบคุณในทุกๆฝ่ายที่ได้ร่วมแรงร่วมใจในการจัดงานวันนี้นะคะ นั่นไม่ว่าตั้งแต่ฝ่ายอำนวยการ ท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการนะคะ แล้วก็ ท่านหัวหน้ากลุ่มสาระหัวหน้าสายชั้นหัวหน้างานฝ่ายต่างๆที่ได้ รังสรรค์งานนะคะได้อย่างลงตัวแล้วก็สร้างความประทับใจให้กับคุณครูที่เกษียณอายุราชการนะคะวันนี้เวลาน้อยนะคะแต่ความรักมีให้ 100% เลยทีเดียวนะคะ ในการที่จะร่วมกิจกรรมนะคะก็จะมีเวลาไม่มากนักเนื่องจากว่ามีภารกิจนะคะซึ่งเป็นภารกิจที่อยู่ในความรับผิดชอบซึ่งจะต้องปฏิบัติหน้าที่โดยพร้อมเพรียงกันนะคะก็ไม่สามารถที่จะ อยู่รับน้ำใจนะคะจากพี่น้อง ในสถานที่ในโรงเรียนของเราเนี่ยได้ตลอดทั้งงานแต่นะคะยังไงก็ยังจะฝากในเรื่องของความขอบคุณนะคะให้กับทุกๆท่านที่ได้ ส่งแรงกายแรงใจนะคะช่วยกันจัดสรรทำงานนะคะอย่างเต็มที่แม้ว่าเวลาที่เราทางคุณครูอ้วนเนี่ยจะไปดูแลหรืออะไรเนี่ยก็มีได้ไม่มากนักนะคะแต่ว่าให้กำลังใจแล้วรู้สึกขอบคุณเป็นอย่างมากนะคะในการที่ ทุกท่านได้ร่วมกันจัดงานในวันนี้นะคะวันนี้นะคะแม้ว่าคุณครูอ้วนเนี่ยจะอยู่ร่วมงานได้ไม่ตลอดทั้งงานนะคะแต่ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งแล้วก็วาดหวังว่าในอนาคตข้างหน้าถ้าโรงเรียนมีกิจกรรมใดๆที่จะต้องให้คุณครูอ้วนนะคะได้ มีส่วนร่วมช่วยดูแลนะคะให้คำปรึกษาหรือ ช่วยทำงานช่วยคิดช่วยทำให้เกิดการพัฒนาในเรื่องของการศึกษาในโรงเรียนของเราก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็ช่วยกันทำงานพัฒนาโรงเรียนเมืองของเรานะคะฝากไว้สำหรับทุกๆท่านอย่าได้กังวลใจนะคะกับการที่คุณครูออกไปถึง7ท่านจะทำอย่างไรนะคะหลายๆท่านเคยอยู่ร่วมกันมานานก็รู้สึกรักและผูกพันอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะถ้าเรารักกันเราผูกพันกันเราปรารถนาดีต่อกันก็มาช่วยกันสร้างสรรค์โรงเรียนของเราให้พัฒนานะคะให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะเป็นที่ยอมรับและเป็นที่ศรัทธาของ ผู้คนของผู้ปกครองของนักเรียนของประชาชนใน จังหวัดนครราชสีมานะคะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงค่ะแล้วก็อยู่กับคู่กับโรงเรียนเมืองนะคะพัฒนาการศึกษาของเราจะดูการเจริญเติบโตและก็การพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งของโรงเรียนเมืองนครราชสีมาโดยการนำของท่านผู้อำนวยการนะคะในทุกๆท่านเลยนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยจริงๆนะคะแล้วต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งที่ไม่สามารถอยู่ร่วมกิจกรรมได้ตลอดทั้ง กำหนดการนะคะขอบคุณทุกฝ่ายเลยนะคะค่ะก็แล้วเดี๋ยวยังไงในโอกาสข้างหน้าเราคงได้มีโอกาสได้พบกันอีกเรื่อยๆวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ ไปแล้วไม่ไปรับนะคะ เราจะกลับมาเจอกันอีกนะคะ ในบทบาทหน้าที่ต่างๆ ต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกๆ ท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกๆ ท่านที่ได้จัดงานมุทิตาจิตให้กับคุณครูเกษียณอายุราชการในวันนี้นะคะ วันนี้อาจจะไม่ได้อยู่ได้ตลอดทั้งงานนะคะ ก็ต้องกราบขออภัยไว้ ณ โอกาสนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ ที่จัดกิจกรรมดีๆ ให้นะคะ เป็นความรู้สึกที่ดีๆ แล้วก็ประทับใจมากนะคะ ก็อยากจะขอบคุณทุกๆ ฝ่ายนะคะ ที่ทำให้ภาพงานในวันนี้มีความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสวยงามนะคะ ความตั้งใจ การแบ่งปัน ความเสียสละนะคะ แล้วก็การร่วมไม้ร่วมมือนะคะ ตั้งแต่ท่านผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการนะคะ พี่น้องเพื่อนครูทุกคน บุคลากรทางการศึกษาทุกคน เราเห็นการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันอันเนี้ยนะคะ เป็นภาพที่สวยงามมากนะคะ แล้วก็คงจะเก็บภาพนี้ไว้อยู่ในความทรงจำตลอดไปนะคะ วันนี้มีภารกิจค่ะ นะคะ เป็นภารกิจที่เป็นในหน้าที่ของความรับผิดชอบนะคะ จะต้องไปทำนะคะ ซึ่งมันเป็นงานที่ต้องทำทั้งคณะนะคะ จะขาดคนใดคนหนึ่งไม่ได้ อันเนี้ยก็ต้องไปทำหน้าที่นะคะ ทำให้วันนี้นะคะ อาจจะไม่ได้อยู่ขอบพระคุณทุกๆ ท่านด้วยตัวเองนะคะ แต่การได้เห็นมองภาพเห็นการทำงานของทุกๆ ท่านนะคะ การเตรียมตัวในการจัดงานในครั้งนี้ก็เป็นความประทับใจนะคะ โรงเรียนก็เป็นเหมือนบ้านนะคะ โรงเรียนเป็นเหมือนบ้านเลยนะคะ การที่มีทุกวันนี้นะคะ มีหน้าที่การงานที่มั่นคงนะคะ แล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีนู่นนี่นั่นมากมายนะคะ มีความพร้อมในการใช้ชีวิตต่อไปในวันข้างหน้า ก็ด้วยสถาบันการศึกษานะคะ แห่งนี้โรงเรียนเมืองนครราชสีมา ซึ่งเป็นเหมือนบ้านอีกหลังหนึ่งที่อยู่มานาน และก็ความรักความผูกพัน มีหลายๆ ท่านก็เสียดายนะคะ บอกว่าเสียดาย แล้วก็มีความรักความผูกพันที่มีต่อกันมานะคะ เป็นเรื่องที่ดีค่ะ รักกันนะคะ ผูกพันก็สร้างสรรค์สิ่งดีๆ นะคะ ให้กับโรงเรียนของเราไปตลอดๆ นะคะ ค่ะ ก็อีกหลายๆ ท่านก็อาจจะบอกว่าคิดถึงจังเลยนะคะ อยากให้อยู่ต่อไปนานๆ นะคะ อยู่ต่อไปไม่ได้หรอก แก่แล้วนะคะ คนแก่ก็ให้ไปพักผ่อนกันแล้วกันนะคะ ส่วนเด็กๆ ก็ทำงานต่อนะคะ ซึ่งเด็กสมัยนี้เก่งมากนะคะ เก่งมาก แล้วก็มีความสามารถรอบรู้ มีความกล้าแสดงออก มีความสามารถหลายๆ ด้านนะคะ ซึ่งคุณครูเราเป็นคุณครูรุ่นเก่าแล้วนะคะทำอะไรก็ช้าแล้วนะคะคนแก่แล้วก็ช้านะคะทำอะไรก็ไม่ทันงุ่มง่ามค่ะเด็กเนี่ยสุดท้ายทันเด็กหรอกนะคะก็ให้ทุกคนได้ตั้งใจนะคะ ในการทำงานต่อไปให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะช่วยกันร่วมไม้ร่วมมือรักและศรัทธาในอาชีพของตัวเองอย่างเงี้ยนะคะเห็นความสวยงามในโรงเรียนของเราในเรื่องของการแบ่งปัน ความคิดนะคะที่ช่วยกันนะคะแบ่งปันกันนะคะเป็นพลังบวกจริงๆให้ ในจากการทำงานที่เห็นที่ผ่านมานะคะก็เห็น ทุกท่านนะคะมีการช่วยเหลือเสียสละนะคะอันนี้ต้องยกย่องชมเชยนี่คือสุดยอดของโรงเรียนเมืองนครราชสีมานะคะอันนี้คือเป็นความสวยงามที่มันเป็นมาอย่างยาวนานและต่อเนื่องนะคะเข้าใจว่าและก็มีความเชื่อว่ารุ่นต่อรุ่นเลยที่จะได้ มีสิ่งเหล่านี้ต่อไปในวันข้างหน้านะคะเป็นการสืบสานสืบทอดเจตนารมณ์นะคะซึ่งจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องนะคะ คุณครู ชงโคก็ไม่ต้องร้องไห้นะคะคุณครูชงโคก็ทีมปฐมวัยมาเมื่อวานนี้ได้จัดเลี้ยงนะคะเป็นการเลี้ยงเป็นการจัดมุทิตาจิตให้นะคะร่วมกับคุณครูกมลรัตน์นะคะ ก็ อาจจะน้ำตาไหลนิดนึงนะคะก็ การเกษียณอายุราชการเนี่ยมันแค่เป็นการจากกันในหน้าที่การงานหมายถึงว่าตอนนี้บทบาทหน้าที่เราก็เปลี่ยนไปเราก็เป็นพี่เป็นน้องกันนะคะมีอะไรก็มาปรึกษาหารือกันได้นะคะก็ อาจจะ ปรึกษากันทางโทรศัพท์ก็ได้เดี๋ยวนี้ตอนนี้ก็มีการพูดคุยกันในโซเชียลเยอะแยะมากมายนะคะถ้าพี่อ้วนมี ว่างจากภารกิจก็จะได้เข้าไปพูดคุยแล้วก็ได้ให้คำปรึกษาหารือนะคะถ้ามีอะไรก็บอกกันมา